ครับทุกคนวันนี้ผมจะมาบอกว่า ผมเลิกทำคลิปแล้ว อะไรกันนักกันหนาเนี่ย ผู้ติดตามก็ยังไม่ถึง สี่สิบ ดูของเพื่อนดิ เกาหลีเหนือก็สี่สิบเก้า เกาหลีใต้ก็ พอแล้ว ผมเลิกทำคลิปแล้ว ผมไม่มีเวลาทำคลิปอีกต่อไปแล้ว ทุกคนลืมคลิปไทยสังบ้าเลือดซะ ลืมคลิปนี้ไว้ ลืมมันไป ลืมไป และอย่าจำผมอีก ลืมชื่อผมไป ผมไม่อยากอยู่แล้วบนโลกนี้ ลืมคลิปผมซะ ลืมชื่อคลิปของผม ลืมมันไปแล้วไปติดตามเกาหลีใต้แล้วพี่รัสเซียซะ จำเอาไว้